สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับแม่บัวนะคะเนาะสวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิงเนาะค่ะเนาะบรรดา มิตรรักแฟนเพลงที่มา ผ่านเข้ามาชมแล้วก็ผู้ที่กดติดตามแล้วก็ที่เข้ามาชมแม่แม่บัวเนาะค่ะเนาะชัย เดอะบัว JO ทู Official ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้มีผู้ใดได้เบิง teaser หนังตัวอย่างพี่น้องหนังตัวอย่างประมาณสิบห้าวิเนาะ คายอ้อ ดูแล้วผู้ใดบ่ขนลุก บ่มี ขนลุกเบิด แล้วก็แบบ มีอารมณ์เดียวน่าจะมีอารมณ์เดียวกันคือว่าอยากเบิงอยากเบิงอยาก มื้อใดสิฮอดมื้อใดสิสิสิฮอดมื้อฉายเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอลุ้นรอตามรอเป็นแรงเชียร์แรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ พ่อโจกับลูกสาวก็แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดงานคือเก่าเนาะค่ะเนาะพ่อโจช่วงนี้พ่อโจก็จะอยู่กทมเป็นส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าหนังคายอ้อกำลังตัดต่อพ่อโจบอกโพสต์เฟซบุ๊กว่า ตั้งแต่วินาทีแรกจนว่าฮอด มื้อฉายวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี่พ่อโจสิได้ลางานยาวอยู่เรื่อยเนาะเพราะว่าต้องมาดูแลเรื่องการตัดต่อต้องมาเบิ่งเองทุกช็อตทุก คือพ่อโจเพิ่นเป็นคนเฮ็ดงานแบบ พี่ๆน้องๆก็ฮู้อยู่เนาะเพิ่นตั้งใจมากเพิ่นทำงาน ตั้งใจทำงาน ทุกวีทุกทุกทุกเวลาทุกนาทีนี่เป็นเงินเป็นงานพี่น้อง พ่อโจเป็น เป็นไอดอลของหลายๆคนในการทำมาหากินในการสร้างงานสร้างอาชีพ พ่อเป็นผู้หา คาบ คันคันเปรียบก็คือนก พ่อเป็นพ่อไปหางานหาการมาคาบมาป้อนลูกอยู่หัง ลูกอยู่หังก็ซอยกันสร้างกันเฮ็ดเนาะ ก็เปรียบเหมือนสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือรังนกขนาดใหญ่ มีลูกนกหลานนกอยู่เต็มไปหมด แล้วก็ตอนนี้ก็มีลูกสาวหลาที่เป็นบอสน้อยเนาะ หลายๆคนเพิ่นก็เอิ้นบอสน้อย เอิ้นอีหลาน้อย เอิ้นบอสน้อย แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้นไป แต่ว่ามี มีมีเมื่อคืนนี่อยู่ที่ น่าจะจังหวัดสุรินทร์เนาะแม่บัวประทับใจมากเจ้าภาพ เชิญพ่อโจจริง ๆ ก็จะเชิญพ่อโจขึ้นไป รับ อ่าเพิ่นเปิดงานพอดีแม่นบ่เพิ่นก็สิมีพิธีผูก ผูกผ้าขาวม้าให้เนาะ อีหลาก็ไปทำหน้าที่แทนพ่อโจเห็นละปลื้มพี่น้องเห็นละแบบขนคิงลุกอีกแล้ว เด็กน้อยตัวน้อยๆมีหลายงานหลายเวทีมาก ที่เพิ่นให้เกียรติอีหลาเพราะว่า อีหลาเป็นอุ๋งอิ๋ง เป็นไผเป็นลูกสาวเจ้าของวง เป็นลูกสาวเจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องคำนี้ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์คืออำนาจคือศักดิ์สิทธิ์แบบว่าเฮาเบิ่งแล้วเฮาปลื้ม เธอมาบ่แม่นว่ามาขึ้นเวทีนี่บ่แม่นฐานะศิลปินอย่างเดียว คือลูกสาวหัวหน้าวง เป็นผู้บริหารวง นางก็เฮ็ดหน้าที่ได้เต็มที่ ยิ่งนับวันยิ่งเก่ง เบิ่งผู้ใดได้ไปเบิ่งหน้าเวทีนี่สิสิประทับอกประทับใจหลายพี่น้อง แม่บัวไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งแม่บัวแบบ หัวจนหัวสิบ่คืนพี่น้อง แม่บัวก็อ่านอยู่ตั้งโดน เพิ่นเว้าเป็นภาษาอีสานเนาะ เป็ดเอ้ยว่าซั่นแมวเอ้ย เอ้ยเพิ่นเพิ่นเว้าขึ้นว่าแมวเอ้ยหมาเอ้ย เป็ดเอ้ย ไก่เอ้ย เพิ่นบอกแมวบอกหมาบอกเป็ดบอกไก่เพิ่นอยู่ในบ้านน่ะคันคำเว้าเฮามาแปลเนาะว่า เขาอยู่ในหม้ออยู่ในกระตาเด้อหากินเองว่าซั่นแม่ค้าเบิ่งแต่อุ๋งอิ๋งว่าซั่น <laughs> ค้าเบิ่งแต่อุ๋งอิ๋งค่ะเบิ่งแต่คลิปอุ๋งอิ๋งพี่น้อง จะมันคือกันแม่บัวกับพ่อไซสองปีแล้วนะคะสองปีกว่า นับตั้งแต่มืออีหลาขึ้นเวทีอ่าอีหลาไป test เสียงเนาะไปไปออดิชั่น หน้าเวทีร้องเพลงรักฮักล้าที่ผาแต้มครั้งแรกบนเวที นับแต่มื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ไม่มีวันไหนที่ไม่ได้ดูอุ๋งอิ๋งบ่มีมื้อใดที่บ่เบิ่งอุ๋งอิ๋ง แม่บัวกับพ่อไซนี่ก่อนนอนก็ส่งอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีเบิ่งเฮามาลุ้นว่าอีหลาสิใส่ชุดใดอยู่มื้อนี้อ่า ตื่นเช้ามา เพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้เบิ่งคอนเสิร์ตนี่เพิ่นสิมาให้เบิ่งเก้าโมงเช้าแม่นบ่ตื่นเช้ามาก็มาดูมาดูไอ้ช่วงคอนเสิร์ต ก่อนนอนจะดูก่อนขึ้นเวทีเพิ่นสิมีภาพน่ารักน่ารักก่อนขึ้นเวทีพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นสิถ่ายมาให้เบิ่งคลิปพ่อนนท์แหน่พ่อการแหน่แล้วก็ทีมน้องๆในทีมงาน ตอนนี้แม่บัวก็สิมาเบิ่งพ่อนนท์พ่อการช่องใหญ่แหน่แล้วก็สิมาเบิ่งคลิปพ่อต้นพ่อต้นก็สิมีมุมอีกมุมหนึ่งเด้พี่น้อง คลิปพ่อต้นวิมลชัยเนาะก็จะมีมุมอีกมุมหนึ่งให้เราดูมุมน่ารักน่ารักจะได้เห็นมุมสูงสวยๆเห็นมุมหน้าเวทีกะบ่เถียงว่าเป็ดเอ้ยไก่เอ้ยนี่ให้หากินเองนี่บ่เถียงแม่บัวนี่หัวขวนหลายหัวจนบ่คืนหัวเพิ่นเว้าเพิ่นคือคิดพ่อเว้าซั่นดอกนั่นล่ะพี่น้องกะมื้อนี้บ่มีหยังหลายเพราะว่าเป็นเป็นวันนี้เป็นวันพักผ่อน เมื่อคืนเสร็จงานแล้วอีหลาก็กลับบ้าน กลับบ้านไปทำความสะอาดรถ เห็นแม่บัวเขาไปเบิ่งคลิป ไอ้พ่อแม่เอาน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เห็นพ่อเอกเพิ่นกำลังเอาของลงจากรถกับอีหลา อีหลาก็ขยันเด้พี่น้อง วันว่างนางจะไม่อยู่เฉยๆ นางจะช่วยงานบ้าน เก็บของลงจากรถพ่อจะเอารถไปล้าง คือมันผิดมันผิดวิสัยมันผิดมันผิดแผกจากเด็กทั่วไป เด็กทั่วไปนี่เฮ็ดงานเมื่อยๆเอาบ่ต้องเว้าผู้อื่นเว้าคนใกล้ตัวเฮานี่พี่น้อง ให้สังเกตคนใกล้ตัว ถ้าทำงานมาเหนื่อยขนาดนั้นน่ะจะตื่นเจ็ดโมงแปดโมงได้ไหมจะตื่นเที่ยงได้ไหม ถ้ารู้ว่าพรุ่งนี้วันหยุด บางคนนอนนอนบ่เป็นนอนบ่ลืมหูลืมตาพี่น้องคือมันศิลปินการพักผ่อนคือดีที่สุดแต่ว่า อีหล่าบ่แม่นแบบนั้น คือถึงเวลานางตื่นตื่นมาทำงานบ้าน คือคือมันบ่จำเป็น มันบ่จำเป็นที่เพิ่นสิเฮ็ดแล้ว เพิ่นเมื่อยแล้ว เพิ่นทำงานมาทั้งเดือนแล้วบ่ได้บ่ได้บ่ได้หยุดบ่ได้พักได้ผ่อนพี่น้อง ชีวิตมีรถเป็นบ้านมีร้านอาหารเป็นครัวพ่อโจเคยเว้าคำนี้สิชีวิตศิลปินมีรถเป็นบ้านมีร้านอาหารเป็นครัว แม่นความเพิ่นว่าอีหลี เสี่ยงชีวิตเสี่ยงอันตรายอยู่เทิงถนน แล้วก็หิวข้าวก็แวะร้านอาหารบ่มีเวลาได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำดอกพี่น้อง นอกจากจะได้กลับบ้าน นานๆมาเล่นแถวบ้านเนาะก็สิมีโอกาสได้เข้าบ้านจั่งซี้นะคะจั่งใดก็เที่ยวนี้ได้ยินพ่อได้ยินพ่อเอกว่าวันที่สิบเอ็ดถึงซึ่งสิได้กลับบ้านเขาก็มาให้กำลังใจลูกสาว แต่ว่าเสียดายไม่มีคิวเข้ามากทมเลยนะคะ เที่ยวนี้พรุ่งนี้ก็อยู่ที่สลับเอ้ยชลบุรี ตลาดที่ชลบุรีนะคะ ยังไงก็ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจลูกสาวเฮาเด้อค่ะเด้อ ให้กำลังใจลูกสาวแล้วเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมเข้าไปโหวตคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ แล้วก็มาลุ้นมารอมาชม ภาพยนตร์คายอ้อนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์พร้อมกัน สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ทั่วประเทศ ทั่วโลก เอาทั่ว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 สิมีหนังของเครือเมเจอร์เนาะแม่บัวก็บอกบ่ถือว่าทั่วโลกหรือทั่วทั่วประเทศ แล้วก็อาจจะมีประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศเวียงจันทน์เนาะเพิ่นสิฉายพร้อมกัน เพิ่นมีเมเจอร์เหมือนกัน ในเมืองหลวงเพิ่นนั่นแหละค่ะ จังไดเบิ่งแล้วก็แต่ก่อนจะไปเบิ่งคายอ้ออย่าลืมกดติดตามช่องให้แม่บัวในเด้อค่ะ ชัย เดอะบัว JO ทู Official ให้ช่องน้อยๆมีกำลังใจเพิ่มขึ้นมามื้อละสี่คนห้าคนแม่บัวก็ดีใจเนาะค่ะ มันเป็นความดีใจเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและที่เข้ามาติดชมเอติดตามติด มีหยังก็เข้ามาคุยมาทักมาทายในคอมเมนต์ได้เนาะค่ะเนาะยังไงกะก่อนจากกันก็อย่าลืมนะคะ ชัยเดอะบัวสวัสดีจ้า